เมื่อสักประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้ว
อืม
คือคือตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดทำงานต่างจังหวัด
ค่ะ
ทีนี้ทางคุณแม่แฟนเป็นเบาหวาน
อื
แล้วก็หลังๆเนี่ยแกจับแก้ว
ม
แก้วที่บ้านก็จะแตก หล่น เพราะมือแกสัมผัสแต่แกไม่รู้ว่าแกบีบแรงเพราะมือแกชา
อ๋อมือชา
เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะสำหรับครอบครัว เพราะว่าชีวิตจะต้องเปลี่ยนมันจะมีคนแก่คนหนึ่งที่มีอาการต่อไปจะเริ่มจากเบาหวานเอามาพลึกเอามาพาด
อื
แล้วชีวิตทุกคนในครอบครัวไม่ใช่แกป่วยคนเดียวนะ
ม
ทุกคนในครอบครัวแทบจะป่วยทั้งหมด ใครจะดูแลใครจะทำอะไร ก็เลยเริ่มเสิร์ชหาในเน็ต ว่าจะมีอะไรที่ช่วยนอกจากยา
อืม
เพราะว่าแกแกก็กินยามาจนทั้งหมอจะฉีด
อ๋อฉีด
หมอจะนัดจะฉีดอินซูลินแล้ว
เออ
เพราะว่ามันเริ่มมีผลต่อไต
ค่ะ อืม
เริ่มฉี่มีมีปัสสาวะออกมามีเลือดนิดๆแล้ว
โอ้
ก็เลยคิดว่าเริ่มหนัก
ค่ะ
ความดันหัวใจแกเริ่มมีอาการหมด เรียกว่าโรคชุด
มา
ครบเซต ก็มาเจอตัวนี้ <coughs> อาเจล สะดุดอยู่สองคำ
ค่ะ
หนึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลก
อืมค่ะ
สองเป็นอาหารของนักบินอวกาศ มันเป็นยังไง สมัยนั้นเป็นเรื่องใหม่มาก
ค่ะ
เมื่อเก้าปีที่แล้วนี่เป็นเรื่องใหม่มาก ก็ได้ติดต่อเข้ามา แล้วก็เจอกับทีมงานที่
ค่ะ ค่ะ
อาเจล แล้วก็ได้เข้ามาคุยแล้วเริ่มศึกษา แล้วก็เริ่มเอามาทดลองทาน ครั้งแรกเลยแต่ก็คือต้องซื้อมาแล้วก็ทานเอง
อืม ค่ะ
ก็เลยเปิด Executive แล้วก็กินกันทั้งครอบครัวเลย
อืม
แล้ววันหลังจะลองเทสทานอะไรอะไรไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นแล้ว ก็ให้แม่ทาน พอแม่ทานเสร็จแล้วเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี้ย อายุแกแปดสิบแล้ว
อืม
แล้วก็เบาหวานยังมี
ค่ะ
น้ำตาลแกยังมี แต่อาการอย่างอื่นเนี่ยไม่มีแล้ว
อื
ที่แกมีเพราะว่าแกบอกแกอายุขนาดนี้แล้ว
ม
แกแกไม่ได้กินอะไรเป็นสิบสิบปีแล้ว
อ๋อ
ทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนแกก็กิน องุ่นกินข้าวกับมะม่วง คือแกเรื่องอื่นแกบอกแกโอเค แกขอแล้ว อายุแกก็ป่านนี้แล้ว ถ้าจะอดอีกแกก็คงจะนะมันจะไม่ได้กินเลยนะ
อืม แล้วแกกินวันละหนึ่งหรือสองซองคะช่วงนั้นที่หายจากที่
ช่วงนั้นก็กินหมดฮะ ไล่มาหมดตั้งแต่ฮาร์ด มิน
อูมิ
อูมิเอ็กโซ
อ๋อ ให้กินหมดเลย
กินหมดทุกตัวอะไรที่มีที่ตอนนั้นมีอะไรก็
ต้องมีสักตัวทะลุไปช่วยบ้าง
กิน คือตอนตอนนั้นยังไม่ได้มีระบบเรื่องของไอ้เรื่องของนาฬิกานาฬิกาชีวิตก็ไม่มีก็คือว่า
การ อ๋อในการชีวิตแล้วก็เรื่องตาราง
ท้องว่างเมื่อไหร่กินเมื่อนั้น
อืม
ตามสูตรดั้งเดิมโบราณ
โอ
กิน้ตอนท้องว่างเราก็กินกันมาตั้งแต่ตรงนั้น
ค่ะ
ก็คุณแม่ก็ทานมาเรื่อยๆ ก็จนปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่ ปัจจุบันก็ได้เพิ่มซีมา ก็โชคดีที่อย่างนึงคือหมอเคยนัดผ่าตาแล้ว
อืม
ปรากฏว่าได้ซีไปอัดไปวันละสองซองสองซองสองซองพอหมอหน้าทีบอกอ่ะยังไม่ต้องผ่า ก็เลยอะไรที่มีก็
น้ำตาลตอนนี้แกสวิงแกแกอยู่เท่าไหร่อะคะที่แบบว่า
ประมาณร้อยหกสิบร้อยห้าสิบถึงก็ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เยอะ
โอ้ก็ยังถือว่า
แต่ว่าแกไม่ค่อยคุม
อื
เรื่องเรื่องแกไม่คุมเรื่องของเรื่องถ้าแกคุมแกอาจจะดีขึ้น
ม ขนาดแกไม่คุมเนาะ
เราก็อาตามใจแก
เรื่องชาไม่มีแล้วเรื่องตาไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเรื่องความดันปกติ
โอ
หัวใจปกติ
้
ทุกอย่างโอเคหมด ก็ต้องขอบคุณอาเจล
โอ้โห